พ่อหนูมีอะไรอยู่ในเซอร์ไพรส์
มีอะไรมาเซอร์ไพรส์พ่อ ว้าว ป๊อปคอร์น ใช่ไหม
บางคนกินดูโทรทัศน์ผีน่ากลัว
โอ้ป๊อปคอร์นกินดู ทีวีผีน่ากลัว ถูกต้องค่ะ เขาไว้กินในโรงหนังนะคะ
ดูทีวีกินข้าวกินข้าวเลย
โอ้ดูทีวีกินข้าวกินข้าว
ฮ่า
ค่ะ คนสวย
พ่อดูหัวเหรอ
ฮะ
หวา
โหหัวหนูเพิ่งตื่นค่ะ เดี๋ยวค่อย
เจ็บให้หน่อย
อ้าว อันนี้เดี๋ยวเอาไปแบ่งเพื่อนๆที่โรงเรียนไหม น่าจะดีกว่านะ
ไม่ดีกว่า
นะ
เดี๋ยวเพื่อนจะแย่งหนู
เอาก็ต้องมีน้ำใจแบ่งปันมั่ง คุณแม่ป้อนข้าวกับอะไรคะวันนี้
กับหมูปิ้ง
ไหนคะหมูปิ้งคุณหนู แม่พ่อบอกว่า เอาไปแบ่งเพื่อนๆที่โรงเรียนนี่บอกว่า <laughs> เออโอเค ไปให้แม่แกะให้ค่ะ
ใช่
เอาไปให้เพื่อนๆกินด้วยนะ
ไม่
ทำไม
หนูไม่ให้เพื่อนๆกินด้วย
ทำไมหนูไม่มีน้ำใจ
หนูจะเลิกกับนางเอก
เพื่อเวลาเพื่อนๆมีเพื่อนๆก็แบ่งหนู หนูก็ต้องแบ่งเพื่อนๆนะคะ
เป็นเพื่อนกันต้องแบ่งรู้จักแบ่งกัน
แม่แกะให้หนูหน่อย
พ่อห นูต้องจบแล้วนะคะ หนูไม่ได้ไปโรงเรียนอันนี้แล้วนะคะ
หนูต้องไปโรงเรียนใหญ่
หนูต้องไปโรงเรียนที่มีพี่พิมพ์ด้วยนะคะ เออเก่งมาก แล้วต้องหนูต้องขึ้นรถรับส่งนะคะ
ไม่
อยากขี่รถบัส
เออ ขี่รถบัสไง
ถูก
ขี่รถพ่อใหญ่หาได้ไหมคะ
ไม่ได้ เดี๋ยวตกอุ้ย เยอะเกินไป
ไม่ใช่หรอกคน
นก
<laughs> สกปรกนี่ เก็บดีๆ
นี่เนี่ยไปเก็บมาที่อันนั้นน่ะ
นี่ได้เก็บ
โอเค
อย่าเอามาใส่กับเพื่อนนั้นเอามาใส่ตรงนี้
วันที่19ให้คุณแม่ไปสมัครเรียนให้นะคะ เพราะโรงเรียนเขาจะเปิดวัน
เอาเปิดแล้ววะ
เปิดแต่ว่าน้องพิมพ์ว่าถาม ก็เข้าไปเฟซบุ๊กโรงเรียนมึงก็ได้แม่
เตี๋ยมีเฟซพร้อมหรือเปล่า
เอา เข้าไป เว็บไซต์โรงเรียนเขาก็ได้ ทุกวันนี้มันโลกมันอยู่ในกำมือของเราแล้ว
อืมอืม
เข้าไปว่าเขาจะเปิดรับวันไหน แต่พ่อขี่รถไปพ่อเห็นเขาเปิดรับวันที่
19เดือนนี้บ่
19เดือนกุมภา เออใกล้มือเลยล่ะแต่ว่าน้องพิมพ์ว่าเขารับซุมือเด้ ยกเว้นวันหยุดราชการ
ฮะ
กับปานานาเนี่ย
คุยกับป้านาที่ล่ะ
เอออีหลาอีไปสิไปสมัครเรียนให้อีหลา
สิไปสมัครเรียนอีหลาสิขึ้นอยู่
อนุบา
อนุบาลแล้วค่ะดีใจไหมคะ
ล
โอ้โห
แน่แน่แน่
ได้เจอเพื่อนๆเยอะๆเลยค่ะเพราะโรงเรียนใหญ่ค่ะ
ต่อไปหนูจะมีการบ้านหนูต้องทำการบ้านนะคะ
กินข้าวก่อนเดี๋ยวเพิ่งกินอันนั้นมันติดคอเดี๋ยวค่อยไปกิน
เออเดี๋ยวไปกินที่โรงเรียนนี่
ไปกินที่โรงเรียนเนาะ
ที่โรงเรียน
ใช
อนุ
่
จ้า
บาลสอง
ใช่อนุบาลสองอนุบาลสามเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อน
นี่คุยกับพ่อพ่อถามอะไร เพื่อน
เพื่อนๆอุ้ยมีชิงช้าคุณครูก็ใจดีด้วยนะ
มีชิงช้าด้วย
คุณครู เออชิงช้า พี่เรียกพิมพ์มาเล่นกับน้องหน่อย
หนูเล่นกับพี่พิมพ์เล่นกับวันใหม่นะ
เออ ไปอยู่
โอ้ยรักกับพาหัวแล้ว
พาขวัญ
ไม่มีพาขวัญก็ไม่ได้ไป
พาขวัญไม่ได้ไปลูกพาขวัญเรียนที่บ้านไทรขาว
พาขวัญเรียนที่บ้านชายขาวเพราะพาขวัญอยู่บ้านชายขาว
หนูจะไปรัก หนูอยากรักกับแม่บี
เออแม่บีก็ไปรับ
ไม่มีคน
<laughs>
อุ้ยอันนี้ไปกินที่โรงเรียนกับเพื่อนๆค่ะมันจะไอไอเหมือนแม่จ๋าเลยไอแล้วเยี่ยวแตก
มันจะไอ <laughs>
ทำเพื่อน้อย
แพมเพิร์สน้อยเออแม่ใส่แพมเพิร์สเหรอ
เออ ให้แม่ใส่แพมเพิร์สเหรอ
แม่ใส่ทำเพื่อใหญ่
เออแม่ใส่แพมเพิร์สใหญ่
แม่ใส่แพมเพิร์สใหญ่หนูใส่แพมเพิร์สน้อยเหรอ โอ้ หนู
แล้ว
ไปโรงเรียนใหญ่หนูมีการบ้านนะคะหนูต้องทำการบ้าน
หนูต้องทำกลับมาต้องทำ กลับมาต้องทำเองนะคะต้องให้คุณแม่สอนนะคะ
โอ้
อุ้ยอุ้ยมันจะแค้นเนี่ย โดดลงเดี๋ยวมันจะแค้นเข้านะ
อืม
อืม
ทำดีๆนั่นแหละมันใหญ่แล้วมันก็บ่อยากกินนั่นแหละ
นั่นเห็นไหมพ่อบอกแล้ว มันเมีย
ไงหรอก ยิ้มแล้ว
เฮ้ย
อีกคำหนึ่งก่อน คำเดียวคำเดียว
ไม่
เอ้ยกินไม่กี่คำเองนะ เดี๋ยวไปโรงเรียนหิว
ไม่หิว
ไม่หิวไม่ได้
จะได้มัดผมใหม่
โรงเรียนของเรานะอู้นั่นไม่มีแข้วมันก็อย่างนี้แหละกินข้าวนะกินไก่ นะ
ครับ
มันแข็งเหรอ ไปโรงเรียนใหญ่ก็ไม่ได้นอนเวรนะ ชอบเลยแล้วไม่ได้นอนเวรนี่
<laughs>
<laughs> ได้นอนเวรหรือเปล่าแม่
นอน
เหรอ
อนุบาลนอนอยู่
เอ้ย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 อย่าถือไปอย่าถือไปวางไว้นั่นเดี๋ยวมันจะเหี่ยใส่เฮียน
ไปปิดประตู
เออปิดประตู
แต่
เร็ว
ถ้าขึ้นปอแล้วนะบ่ได้นอน
ๆปิดหมดแล้ว
ปอน
ยังไม่หมดยังเหลืออยู่
อืม
ถ้าขึ้นปหนึ่งแล้วก็บ่ได้นอน
ปี
อนุบาลยังได้นอนอยู่
อ๋อแต่ว่าอนุบาลสามอนุนั่นเขาเจ้าก็สิปรับติ
แมน
เขาเจ้าก็สิปรับเปลี่ยนอุปนิสัยบ่ให้นอนกลางเว้น แต่ว่าเนเน่ต้องปรับเปลี่ยนได้ง่ายเพราะว่าเนเน่
ไม่ชอบนอน
ไม่ชอบนอนกลางเวรอยู่แล้ว กลับมาบ้านค่อยมานอน
เสียงรถผู้ใด
เสียงรถอีลุงวันนี้อีลุงหยุดนี่หว่า
วันนี้ลุงหยุดวันนี้แม่กับพ่อจะไปเอาปลา
โอ้พ่อกับแม่จะไปเอาปลาพี่น้องท่านใดอยากช่วยอุดหนุนส่งเสริม
แล้วก็มารับหนูเลยนะ
จ้า
บอกป้า ขายของให้แม่ที่บอกป้าป้านานาช่วยอุดหนุนแม่จ๋าหน่อย
เพราะปีหน้านี้นี่ต้องเข้าโรงเรียนใหญ่แล้วค่ะ
โอ้ มีค่าใช้จ่ายเยอะซื้อชุดนักเรียนซื้อ รองเท้าซื้อ
แม่ชุดเก่า
ชุดพละ
ชุบพลา
อ๋อมันเป็นชุดยูนิฟอร์มของเด็กเล็กนั่นวะ
อืม ได้
ก็เอาไปให้เพื่อนนะ
ชุบพลา
ได้ ใส่ชุดนักเรียนนั่นธรรมดาให้เนี่ยได้ใส่ชุดนักเรียนปกติแล้ว
เออชุด เยี่ยมอีกรองเท้า ถุงเท้ามันต้องครบชุดเด้เนาะ
แม่นไปโรงเรียนใหญ่ต้องใส่ชุด
เออ เดี๋ยว <laughs> อ่ะ
ขายอีกแล้ว
หมอนเปียกเนาะเม็ดมันเนาะ อ๋อตรงชุดนักเรียนชุดสีน้ำเงินน่ะมันวะคือยังไม่น่ะมันวะ
อืม
อ๋อชุดผู้ใหญ่
อืม
ก็ ซื้อได้ รองเท้านักเรียน ครับผม กับปีหน้า
ปีนี้ละ
ปีนี้เดือนกุมภาเดือนนี้ละ มือวันที่19เดี๋ยวแม่เพิ่นสิไปสมัครให้ครับผม ไปสมัครโรงเรียนให้เพราะว่าเพิ่นจบจากศูนย์เด็กเล็กแล้ว
เดี๋ยวต้องไปรับไอ้นี่ก่อน
ปี ปริญญานะ
ต้องไปรับปริญญาเด็ก
ครับผม นี่ก็สิไปรับปริญญา
เดี๋ยวครูแจ้งพุ่นละ
วัน ครับผม
ครูบ่ทันได้แจ้ง
ครับ กะนะคือยังรับปริญญากับ ผู้ใดอยากให้ของขวัญนี่ <laughs> รับปริญญา เรียนปีเดียวได้รับปริญญาแล้วครับผม
นี่เรียนปีหนึ่งบ่
ตัวแตก
จักปีแล้ว อยู่บ้านแค่ขาวจัก
ปีหนึ่งปะ
ตัวแตก
ปี
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งบ่
ตัวแตก
ได้รับปริญญาแล้ว ปริญญาอนุบาลปริญญาเด็กเล็กอะสูง
เดี๋ยวสิถ่ายทอดสดให้มึง นี่รับปริญญาผู้ใดอยากให้พวงมาลัย
<laughs>
ให้กำลังใจเด็กน้อย เพื่อ การเรียนรู้การ เรียนกะ
เห็นบ่
สามารถ
ที่เพิ่นไปเต้นวันเด็กที่เฮาให้เงินเพิ่น20 บาทเพิ่นยังดีใจเลย
เพราะว่าถ้ารับปริญญาตรงมีอันนั้นได้แม่ช่อดอกไม้
เนเน่
เน่ๆอย่าโยนนะลูก
อย่าโยนแบบนั้นนะ
มันไม่ดีเดี๋ยวมดเข้าบ้าน
แม่จ๋าสอนแต่ดีๆให้แม่จ๋าไม่ได้สอนให้โยน
เอาไปเก็บแล้วลูกคนเก่ง เร็วๆ
นั่นเนเน่เก่งจังเลย
ทำแล้วก็เก็บ ไปเก็บเร็ว
โยนแล้วก็ไปเก็บเร็ว
ไปเก็บเร็ว เร็วๆเดี๋ยว
เร็ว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 
โอ้ย
เอาปลาฉลามกัด
ไปเร็ว โอ้ ไปเก็บมา
เก็บแล้วลูก
แม่ปลาฉลามกัดหนู
ปลาฉลามกันวะไปเก็บเร็วๆเดี๋ยวพาขวัญแย่งกินหมดนะ เร็ว
เบื่อ แม่ปลาฉลาม
ไปเร็วเร็วเร็วมันสายแล้วเนี่ยเร็ว
เร็วเขา
ปลาฉลาม
ถ้าไปโรงเรียนใหญ่มันต้อง ไปเข้าแถวไหมแม่
เขาเหรอ
อนุบาลเข้าเหรอไปแต่เช้าเลยเหรอ
บ่แล้วไป8 โมงเกือบ8 โมง
ก็ไปเท่ากันนี่แหละก็เห็นใหม่ไปอยู่นะ ตอนแรงก็ไปรับ3 โมง ที่ตอนนั้นเราไปขายไอติมนะประมาณนั้นอ่ะเด็กเล็กจะเลิกก่อน พ่อแม่ไปรับที่หลังโรงเรียนใช่ไหม
ของกินแห้งหลายก็เก่าหิ
โอ้ยโรงเรียนบ้านดงเนาะ เรื่องลูกชิ้นเรื่องหยังหมดแล้ว โอเคพี่น้อง กะจบการศึกษาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอครูแจ้ง <coughs> รอครูแจ้งรับปริญญาเมื่อใดบุ
ทำไมปากอุ่นจัง
เอา กะเนาะ จบเรียบร้อยแล้วครับผมศูนย์เด็กเล็ก นี่กะ อายุกะ4 ปี
จะ 4 ปีแล้ว
ครับผม
เดือนพฤษภาก็4 ปี
แต่ว่าบ่ทันถึง4 ปีเต็มหรอก แม่นบ่
เออโควิด-19 เนี่ย
ว้าวพังแล้ว
วันเดือนพฤษภาจังสิครบ4 ปีแม่นบ่แม่ กะจบการศึกษาอนุบาล
โรงเรียนอนุบาลศูนย์เด็กเล็ก
โอ้ยศูนย์เด็กเล็กครับผมศูนย์การ เรียนรู้พัฒนาการของเด็กน้อยเนาะก็จบเรียบร้อยคุณครูก็บอกจบแล้ว ที่แรกคิดว่า
พ่อ เนี่ย
ที่แรกคิดว่า
ติดกันเลย
เพิ่นเกิดวันที่ 19อ๋อมันติดกันเหรอ
ติดกันเลย
เพิ่นเกิดวันที่19นั่นนะย่านเขาเจ้าตัดรอบ เอาไปกึ๊บ ย่านเขาเจ้าตัดรอบเครื่องปีท้ายปีไหมย่านเพิ่น บ่ย่านเพิ่นได้ไปปีหลังอะนะแต่ว่า เพิ่นพันได้ไปอยู่ โอเค กะ วันที่19มื้อนี้วันที่14เฮ้ยวันนี้วันอะไร
วันจันทร์
ไม่ใช่วันอะไรวัน
วันพุธพฤหัส
วาเลนไทน์ยังไปไต้หนู
พุธ
ไปก่อนครับ
อันนี้อันไปใช้ไหนสองอัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าป้านานาก่อน สวัสดีค่ะ เนเน่จะไปโรงเรียนนะคะ
ครับ